โอ้โห วันนี้ไปดูข่าวเกี่ยวกับการประชุมผู้นำเหล่าทัพ ที่มีความเห็นพ้องต้องกันในเรื่องคงมาตรการปิดด่านพรมแดนไทยกัมพูชาต่อไปทุกช่องทางนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นด่านถาวรหรือด่านผ่อนปลน เขตการค้าชายแดน ไทยกัมพูชาก็ตามนะครับ ปิดไว้จนกว่า ทุกอย่างจะคลี่คลายหรือ นี่แหละครับสำคัญจนกว่าเขมรจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อไทยนั่นเอง โหต้องอ่อนแอสุดๆเลยครับ 2ก็คือ เดินหน้าสร้างรั้วกำแพงกั้นพรมแดน ไทยเขมร ในจุดที่สามารถตกลงกันได้แล้ว ส่วนจุดที่ไม่ตกลงกันได้ก็คือมีการเฝ้าเวรยามตลอดเวลาอย่างเข้มงวดและเข้มข้น โอ้โหการหลบหนีเข้าเมืองนี่เป็นไปด้วยความ ยากลำบากหรือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็3นะครับ3อันนี้แบบสำคัญมากนะ กำหนดแนวทางการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยอ้างอิงการใช้กำลังตามหลักสากลนะครับ หากพบการกระทำใดก็ตามที่เข้าข่าย เป็นปรปักษ์ต่อไทย หรือมีเจตนาจะโจมตีก็สามารถใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเอง ทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับได้เลย โอ้โหหนาวเลยก็ร้อนเลยครับผมอยากให้ทุกคนไปฟังรายละเอียดของเนื้อข่าวขออนุญาตด้วยครับทุกคนลองไปฟังดูครับผม
ด่วนครับการประชุมล่าสุดระดับผบ.เหล่าทัพเห็นชอบปิดด่านจนกว่ากัมพูชาจะสิ้นสภาพภัยคุกคามต่อไทยพร้อมเดินหน้าทำรั้วชายแดน วันนี้ 19 กันยายนที่กองบัญชาการกองทัพไทยได้มีการประชุมคณะผู้บัญชาการทางทหารครั้งที่ 5 นะครับโดยมีผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพเข้าร่วมพร้อมเชิญคณะผู้บัญชาการชุดใหม่เข้าร่วมสังเกตการณ์ก่อนเริ่มการประชุมพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้นำผู้เข้าร่วมยืนไว้อาลัยให้แก่ทหาร 15 นายและประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ประชุมได้มีมติสำคัญ 3 เรื่องครับ 1 ก็คือเห็นชอบคงมาตรการปิดจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนการค้ากับกัมพูชาจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและกัมพูชาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อไทย 2 คือเห็นควรเดินหน้าสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ส่วนพื้นที่ไหนที่ยังตกลงกันไม่ได้นะครับจะมีการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจอย่างเข้มงวด และ 3 กำหนดแนวทางรับมือการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยอ้างอิงกฎการใช้กำลังสากลหากการกระทำเข้าข่ายเป็นปรปักษ์หรือมีเจตนาจะโจมตีก็สามารถใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองได้ทันทีทั้งเชิงรุกและเชิงรับทั้งหมดนี้ได้ถูกเสนอไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อดำเนินการต่อไปแล้วครับ
โอ้ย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 น้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่แล้วเขมรเอ้ยรู้สึกว่าไทยจะเอาจริงมากๆเลยคราวนี้เนาะ เอาจริงที่สุดเลยครับฟังเสียงประชาชนเป็นที่สุดจริงๆนะครับ โอ้โหตอนนี้เขมรก็พูดดีไปเหอะปากดีไปเหอะอวดดีกันไปเหอะนะครับ เวลามันยังไม่มากนักนะ ยังปากดีขนาดยังไม่มากนักนะเนี่ย การหลบหนีเข้าเมืองแต่ละวันนี่นะแต่ละวันเลยฮะเยอะแยะมากมายตามจับตามส่งก็ยังไม่หวัดไม่ไหวฮะเยอะแยะมากมายแล้วก็อินฟูเขมรก็มีมาอ้างว่าเพราะคนไทยให้เข้าจะบ้าเหรอ ถ้าคนไทยให้เข้าเขาก็เปิดด่านให้สิครับ อะไรเนี่ย เห็นไหมล่ะเวลาคนไทยเอาจริงแล้วนะ ฟังเสียงประชาชนโดยแท้นะ เขาให้ปิดนะคนที่อยู่ชายแดนแท้ๆเนี่ยเขายังบอกปิดไปเลยปิดไปเลยคิดดูนะ ขนาดจริงๆแล้วถามว่าการค้าที่เขาเคยเป็นเคยได้ เขาก็ต้องยอมเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองของเขา เพื่อคนในชาติเพื่อแผ่นดิน นี่แหละฮะ คนไทย หัวใจใหญ่กว่าตับนะจะบอกให้ เรื่องจิตใจเขาไม่ต้องพูดถึงเข้มแข็งขนาดไหน ความรักชาติความสามัคคีนี่เป็นที่หนึ่งเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เขารวมพลังเป็นหนึ่งทุกอย่างขวางไม่ได้บอกไว้เลยจะบอกให้นะครับ เคยเห็นพลังคนไทยหรือยัง นะเขมรอย่าอวดเก่งอวดดี คราวนี้ชัดเจนคือมันระดับผู้นำเหล่าทัพพูดแบบนี้ เอ่ยออกมาอย่างเงี้ยนะทุกอย่าง ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยจะบอกให้ เมื่อก่อนพวกคุณมั่นใจเสมอว่า ไทยจะต้องขอเปิดด่านเฮ้ยเอาอะไรมาคิด นะ ทุกวันนี้ไม่เห็นคนไทยคนไหนเขาเดือดร้อนเลยนะ วันนี้เขาเอาจริงแล้ว มีการลุกล้ำเมื่อไหร่ มีการเป็นปรปักษ์เมื่อไหร่ ตอบโต้ได้ทันทีทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เข้าใจความหมายนะ เชิงรุกคืออะไร นะครับ ราบคาบไม่เหลืออะไรนะ หย่อนไข่ 2-3 ลูกนี่ เกลี้ยง นะครับจะบอกให้และเข้าใจว่าลาดตระเวนอย่างเข้มงวดไหม อย่าว่าแต่คนเลย ขนาดแมงป่องผ่านเข้ามายังเห็น เพราะฉะนั้นคนนี่ไม่รอดสักตัว จับหมดครับ จับดะไม่ไว้ นะครับ อย่าหวังจะ ไม่ได้ทางหนึ่งก็เอาทางหนึ่งเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะ ไปทางช่องทาง ที่เป็นสากล ไม่ได้ก็ไปช่องทางธรรมชาติไม่ได้แล้วมาทางไหนก็จับทางนั้น นะครับ นี่คือชัดเจนมากนะฮะชัดเจนมากคนไทยคือเอาจริงและคือได้จริงๆ นะครับ ไม่ได้สนอะไรทั้งสิ้นนะ จนกว่านะครับฟังจนกว่า เขมร จะไม่ เป็นภัยคุกคามต่อไทยนั่นหมายความว่าจนกว่าเขมรจะอ่อนแอในทุกด้าน ไม่ไหวแล้วล่อแร่ขอร้องอ้อนวอน ถึงเปิดให้ นะครับ ถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีวันเปิดครับเขาไม่ได้เดือดร้อน นะครับเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย อยู่ได้ฮะ ประเทศไทยอยู่ได้ แบบสบายๆอ่ะชิวๆอ่ะ นะครับ โอ้โห นี่คือแบบสุดยอดจริงๆนะทุกคนเนาะคือแล้ว ยิ่งการเดินหน้า สร้างรั้วกำแพงนะฮะ มันก็ยิ่งง่ายต่อการเฝ้าเวรเฝ้ายาม ไม่ให้มีใครก็แล้วแต่ เล็ดลอดเข้ามาในแผ่นดินไทยได้ ประเทศไทยเขาไม่เคยใจร้ายกับใครเลยนะ เขาไม่เคยประกาศอยากสร้างรั้วกั้นใครเลยนะ ไม่เคยเลยจริงๆ คือ แต่อันเนี้ยคงที่สุดของเขาแล้วนะ คงแบบไม่ไหวแล้ว นะเขาก็ทีนี้ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทั้งทหาร ต่างๆเนี่ย เอียงหูฟังประชาชนว่าเฮ้ยประชาชนเรา โอเคไหม อย่างเงี้ย ดีไหมถ้าทำแบบเนี้ยแล้ววันนี้ฟังเสียงประชาชนชัดเจนมากเสียงดังมากว่าปิดไปเลยปิดไปเลยพอแล้วไม่เอาแล้ว มันดังที่สุดอะทุกคนจนเจ้าหน้าที่ต้องรับฟัง ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องเลือกประชาชนสิครับ นี่คือสิ่งที่คนไทยเขาทำเสมอมานะครับ แน่นอน ในการ เห็นอกเห็นใจ ประเทศที่ด้อยกว่าก็ทำมาโดยตลอดอยู่แล้วแต่ว่าครั้งเนี้ย มันแบบพ้นเขมรนี่แบบที่สุดจริงๆนะ ปากดีอวดเก่งไม่เคยมีใครแบบว่า ยอมรับอะไรเลยในความจริงอะ พวกเขามีแต่อยากเอาชนะไทย ดูถูกเหยียดหยามทั้งที่ไม่มีอะไรให้ดูถูก เนาะเพราะตัวเองไม่ได้อยู่เหนือเขาสักอย่างเดียวเท่าก็ยังไม่เท่าแต่มาดูถูกมาดูหมิ่นดูแคลนจนเจ็บปวดขนาดเมื่อก่อนเนี่ย ยังมีคนตำหนินะ ถ้าเวลาบ่าวแจ๊บเนี่ยพูดถึงเขมรนะ ยังมีคนตำหนิมีคนแบบว่ามีคนดี บ่าวแจ๊บก็ไม่เคยแตะต้องคนที่ดีนะคนที่แบบรักประเทศไทยนะ คนที่แบบให้เกียรติเอาง่ายนะ ทุกคนรักประเทศตัวเองนะแต่คนที่ให้เกียรติประเทศไทยเนี่ยไม่เคยไปแตะต้อง เอาบอกตรง ตอนนี้เหมือนกับเขมรก็เป็นปึกแผ่นในการดูถูกประเทศไทยอ่ะ มันก็ถึงเวลาแล้วไหม ที่คนไทยเขาต้องตอบโต้แบบเด็ดขาด แล้วก็ถึงพริกถึงขิงแบบเนี้ย นะครับ โอเคครับทุกคนก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ประมาณนี้ ก็ แล้วแต่เขมรเขาจะเลือกยังไงก็แล้วแต่เขาวันนี้ผมจะลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม